ครับ วันนี้ลุงน้อยบ่ได้เหยียบด้วยครับลุงน้อยรีบไปกรีดยาง
อืม
แล้วก็ผมขอขอบคุณลุงน้อยตัวตีซื้อเต้นไม้ซื้อขนมมาให้ผมครับ
อืม
แล้วก็ยังใจดีบอกว่าจะซื้อมาให้แหมอีกครับ
อืม สรุปแล้ว อันตี งอกนั่น100เส้นนั่นยังจำได้อยู่ก้า
จำได้แล้วก็เหยียบหลังตัว
อ๋อ วันนี้บ่ได้เหยียบ
ครับ เพราะว่าลุง
อันนั้น100 เส้นแล้วเพิ่มให้มันตัวใดวันนี้บ่ได้เหยียบ
สาว เอ้ย10
สาว สิเป็นร้อยตัวใด
110
110เส้น
ครับ
มันผูกเป็น120
ครับ
ผูกกับมดก้าเหยียบเนาะ
อืม
เออครับ เน็ตบ่มีมันก็นี่ว่าได้
แต่ว่า ครับนี่แบบนี้ ลุงน้อยแล้วถามจิม
เออ
ตกป่านี่บ่ตกแล้วเนาะ
ฮะ
ตกป่านี่ที่ลุงน้อยว่าเดี๋ยวถ้าออกพรรษาแล้วเดี๋ยวลุงไปตกเลย
ถ้าได้อยู่ก็จะไปส่งถ้าบ่ได้อยู่ก็บ่ได้ไปเตี้ย
โอเค ครับ
โอเคเอาสวัสดีครับก่อน
ครับผม ครับสวัสดีครับ